โออิดิปัสกับปริศนาสฟิงซ์ เสียงกลองศักดิ์สิทธิ์ดังก้องในพระวิหารแห่งเดลฟี ท่วงทำนองลึกลับกังวานไปทั่วโถงกว้าง กลิ่นกำยานลอยฟุ้งอบอวลในอากาศ บรรยากาศชวนให้รู้สึกถึงพลังแห่งเทพเจ้า วิญญาณแห่งนี้สร้างขึ้นจากหินอ่อนขาวบริสุทธิ์ เสาสูงตระหง่านรับน้ำหนัก หลังคาที่ประดับลวดลายทองคำและภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับมหาเทพทั้ง 12 ของโอลิมปัส กลางวิหารมีแท่นบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ สร้างจากหินที่เชื่อกันว่าเทพอพอลโลได้เลือกสรรไว้เอง ตั้งอยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ของเทพพยากรณ์ โออิดิปัสคุกเข่าลงบนพื้นหินเย็นเยียบ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดหวั่น แสงจากคบไฟที่ติดอยู่ตามผนังทำให้เงาของเขาสะท้อนอยู่บนพื้นหิน ราวกับเป็นภาพลางบอกเหตุแห่งโชคชะตา หัวใจของเขาเต้นแรง ขณะที่เขาจับจ้องไปยังร่างของเทพยากรที่กำลังร่ายรำอยู่เหนือแท่นศักดิ์สิทธิ์ นางเป็นหญิงชรา ผมสีขาวยาวประบ่า ใบหน้าของนางมีริ้วรอยของกาลเวลา แต่ดวงตากลับเปล่งประกายราวกับมองเห็นอนาคต นางพึมพำถ้อยคำโบราณ เสียงของนางก้องสะท้อนไปทั่ววิหาร ราวกับไม่ได้มาจากปากของมนุษย์ เจ้าคือผู้ถูกเลือกจากโชคชะตา เทพยากรกล่าวด้วยเสียงเย็นเยียบ ราวกับเป็นคำประกาศจากสวรรค์ โออิดิปัสกลืนน้ำลายลงคอ เขาพยายามทำใจให้มั่นคง ขณะที่เฝ้ารอคำพยากรณ์ของตนเอง แต่คำทำนายของเจ้ากลับเต็มไปด้วยความเศร้า นางกล่าวต่อ ดวงตาของนางเหม่อลอยราวกับกำลังมองเห็นสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปมองไม่เห็น เจ้าจะสังหารบิดาของตนเอง และแต่งงานกับมารดา เสียงของนางกรีดลึกเข้าไปในจิตใจของโออิดิปัส ร่างของเขาแข็งทื่อดั่งต้องมน หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับจะหลุดออกมาจากอก เขาเบิกตากว้าง มองเทพยากรอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เป็นไปไม่ได้ โออิดิปัสตะโกนออกมา เสียงของเขาดังก้องสะท้อนกับผนังหิน ข้าไม่มีวันทำเรื่องเช่นนั้นเด็ดขาด เทพยากรไม่ได้ตอบนาง เพียงหลับตาลงและถอนหายใจ ราวกับรู้ดีว่า ไม่มีผู้ใดสามารถหลีกหนีโชคชะตาของตนเองได้ ไม่ว่าจะพยายามมากเพียงใดก็ตาม โออิดิปัสตัวสั่น ภาพในวัยเด็กของเขาพลันฉายขึ้นมาในห้วงความคิด เขาเติบโตขึ้นในพระราชวังแห่งโครินธ์ได้รับความรักจากกษัตริย์โพลิบูสและราชินีเมโรพี ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นพ่อแม่แท้ๆของเขา ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข แต่บัดนี้คำพยากรณ์อันโหดร้ายกำลังจะทำลายทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อ ข้าไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้น โออิดิปัสประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ข้าจะหนีไปจากโครินธ์ไปให้ไกลจากผู้ที่เลี้ยงดูข้า เขาหวังว่าการออกเดินทางจะช่วยให้เขาหลบหนีโชคชะตาได้ แต่เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจนี้จะนำพาเขาไปสู่เส้นทางที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม สายลมพัดผ่านพระวิหาร กลิ่นกำยานยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ เทพยากรมองดูโออิปัสเดินจากไป นางรู้ดีว่าไม่มีใครหนีพ้นโชคชะตาได้ ไม่ว่าจะหนีไปไกลเพียงใดก็ตาม นางหลับตาลงและพึมพำเบาๆ แม้เจ้าจะเดินทางหนีไปไกลแค่ไหน เจ้าก็ยังคงเดินทางเข้าสู่เส้นทางที่โชคชะตากำหนดไว้ หลังจากออกจากพระวิหารเดลฟี โออิปัสก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เขาไม่หันหลังกลับ เพราะว่ากลัวว่าถ้าเขาหันกลับไป เขาอาจจะเปลี่ยนใจกลับไปสู่โครินธ์ที่ซึ่งพ่อแม่บุญธรรมของเขายังคงรอคอย โดยไม่รู้เลยว่าโชคชะตาอันโหดร้ายได้ถูกลิขิตไว้แล้ว ถนนสายยาวทอดผ่านทิวเขาและที่ราบ เขาเดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนจับจ้อง มองเขาด้วยความสงสัย ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ที่เดินทางเพียงลำพัง ด้วยสีหน้าครุ่นคิด และแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นเจ้าชายมาจากโครินธ์ไม่มีใครรู้เลยว่าเขากำลังพยายามหลีกหนีโชคชะตาของตนเอง ยามค่ำคืน โออิดิปัสตั้งค่ายพักในป่าใหญ่ ใต้เงาของต้นไม้สูงตระหง่าน แสงจันทร์พาดผ่านกิ่งไม้ทอประกายเงาจางๆบนพื้น เสียงร้องของสัตว์ป่าดังก้องในความเงียบ มันเป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ในพระราชวังที่โครินธ์เขาเฝ้าจ้องเปลวไฟจากกองไฟที่ลุกไหว ครุ่นคิดถึงอนาคตที่ไม่มีใครสามารถบอกเขาได้ว่าจะเป็นเช่นไร ข้ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหม เขาพึมพำกับตนเอง ดวงตาสะท้อนแสงไฟวูบไหว รุ่งเช้าเขาออกเดินทางไปด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เขาเชื่อว่าเขาสามารถหลีกเลี่ยงคำทำนายอันโหดร้ายได้ หากเพียงแต่เขาไปให้ไกลจากพ่อแม่ของเขาที่โครินธ์หลายวันผ่านไป โออิดิปัสเดินทางมาถึงทางแยกแห่งหนึ่ง เส้นทางทอดยาวไปในหลายทิศทาง แต่เขาไม่รู้เลยว่าทางเลือกที่เขาจะเลือกเดินจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาตลอดไป ที่กลางทางแยกมีขบวนรถม้าคันหนึ่งจอดขวางอยู่ รถม้าคันงามประดับด้วยทองและลวดลายแกะสลักอย่างวิจิตร บ่งบอกถึงฐานะของเจ้าของ ข้าราชบริพารหลายคนยืนอยู่รอบๆ และมองโออิดิปัสด้วยแววตาเย่อหยิ่ง ชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่บนรถม้า เขาสวมอาภรณ์หรูหราประดับด้วยสัญลักษณ์แห่งกษัตริย์ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยอำนาจและความเย่อหยิ่ง เขามองโออิดิปัสราวเป็นเพียงฝุ่นธุลีที่ไม่มีค่า เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครจึงกล้ามาขวางทางข้า ชายชราตะโกนด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ดวงตาของเขาจ้องมองโออีปัสอย่างไม่พอใจ โออิดิปัสยืนหยัดไม่หลบสายตา ทางนี้เป็นทางของทุกคน ข้าก็มีสิทธิ์เดินทางเช่นกัน ข้าราชบริพารของชายชราหัวเราะเยาะเย้ย เจ้าไม่รู้หรือว่านี่คือกษัตริย์ไลอาสแห่งทีปส์ ทางเส้นนี้เป็นของพระองค์ ผู้ที่อ่อนน้อมควรจะหลีกทางไป โออิดิปัสขมวดคิ้ว เขาไม่ใช่คนที่จะยอมอ่อนข้อให้กับความโอหังของผู้ที่มีอำนาจ ไม่ว่าผู้ใดก็ตาม ทุกคนล้วนมีสิทธิ์ใช้เส้นทางนี้ ข้าไม่ใช่ทาสที่จะก้มหัวให้ผู้ที่คิดว่าตนเองอยู่เหนือกว่าผู้อื่น คำพูดของเขาทำให้กษัตริย์ไลอาสโกรธจัด พระองค์ชี้นิ้วสั่งให้ทหารเข้ามาผลักไสโออิปัสออกไป แต่นั่นเป็นความผิดร้ายแรง โออิดิปัสไม่ใช่ชายธรรมดา เขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง เขาต่อสู้กลับด้วยพลังมหาศาล ทหารของไลอาสไม่สามารถรับมือกับเขาได้ ขณะที่การต่อสู้ดำเนินไป โออิดิปัสคว้าหอกจากมือของหนึ่งในทหาร และพุ่งเข้าใส่ชายชราโดยไม่ได้ตั้งใจ หอกพุ่งทะลุร่างของกษัตริย์ไลอาส เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ดังก้องไปทั่วพื้นที่ พระโลหิตสีแดงเข้มไหลรินลงบนพื้นดิน โออิดิปัสมองดูร่างไร้วิญญาณของชายชราที่เขาสังหารลงไป เขาหายใจหนักแล้วก็เหงื่อก็ซึมเต็มใบหน้า เขาไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้ว ชายที่เขาฆ่าคือพ่อแท้ๆของตนเอง เลือดไหลนองพื้นข้าราชบริพารที่รอดชีวิตวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าหยุดยั้งโออิดิปัส เขายืนมองร่างชายชราที่ไร้ลมหายใจ ก่อนจะเบือนหน้าหนี หัวใจของเขาหนักอึ้ง แต่เขาบอกตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่ต้องทำ นี่เป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งในการเดินทางของเขา โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้ ได้เติมเต็มคำทำนายอันโหดร้ายที่เขาพยายามหนีมาตลอด เขาเดินทางจากไป ทิ้งร่างของกษัตริย์ไลอัสไว้เบื้องหลัง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เขาเพิ่งฆ่าบิดาผู้ให้กำเนิดของตัวเอง เมืองทีฟส์ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงตระหง่าน ล้อมรอบด้วยกำแพงหินอันแข็งแกร่งที่ดูเหมือนจะป้องกันภัยจากภายนอกได้เป็นอย่างดี แต่ถึงกระนั้น เมืองทั้งเมืองกลับตกอยู่ในความหวาดกลัว เพราะมีเงาดำอันน่าสะพรึงกลัว ทอดตัวเหนือประตูเมืองมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว สิ่งที่ปกคลุมทีปส์ไว้ไม่ใช่สงคราม ไม่ใช่โรคร้าย แต่เป็นสัตว์ที่มีนามว่าสฟิงซ์ อสุรกายที่มีร่างกายเป็นสิงโต ปีกเป็นนกอินทรีและใบหน้าเป็นหญิงสาว นางเฝ้าประตูเมืองด้วยรอยยิ้มเย็นชา ดวงตาเรืองแสงของนางเต็มไปด้วยปริศนาและความตาย ไม่มีผู้ใดจะผ่านไปได้ เว้นแต่จะตอบคำถามของข้าให้ถูกต้อง นางกล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแก่ผู้ที่พยายามเข้าเมืองหรือออกจากเมือง หากใครตอบผิด นางจะฉีกร่างกระชากเขาเป็นชิ้นๆ และกลืนกินเป็นอาหาร ซากศพของนักเดินทางและผู้กล้าที่จะยอมเสี่ยงดวงกองอยู่รอบเชิงกำแพงเมืองทีบส์ เมืองทีบส์จึงกลายเป็นสถานที่แห่งความสิ้นหวัง พ่อแม่ต้องสูญเสียบุตรที่พยายามท้าทายสฟิงซ์ ผู้คนหวาดกลัวที่จะเดินทางออกจากเมือง และไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับนางอีกต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่งโออิดิปัสเดินทางมาถึงเมืองทีบส์ เขาเห็นร่างไร้วิญญาณของผู้คนที่ล้มเหลวในการไขปริศนากองอยู่รอบๆประตูเมือง หัวใจของเขาหนักอึ้งกับภาพอันโหดร้ายนี้ ไม่มีใครสามารถเอาชนะนางได้เลยหรือ เขาถามชายชราคนหนึ่งที่ยืนมองภาพนั้นด้วยความอ่อนล้า ไม่มี ชายชรากล่าวเสียงแผ่วเบา นางฉลาดเกินไป ปริศนาของนางล้ำลึกเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ โออิดิปัสกำหมัดแน่น เขาไม่สามารถยอมรับความหวาดกลัวที่ปกคลุมผู้คนได้ หากไม่มีใครสามารถเอาชนะสฟิงซ์ได้ เช่นนั้นเขาจะเป็นผู้ที่ทำมันเอง เขาก้าวเข้าไปใกล้กำแพงเมือง เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องท่ามกลางความเงียบงันของชาวเมือง ทุกสายตาจับจ้องด้วยความหวาดกลัวและความคาดหวัง สฟิงซ์เงยหน้าขึ้นจากก้อนหินที่นางนั่งประจำ ดวงตาของนางจับจ้องโออิดิปัสด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เจ้าต้องการท้าทายข้าหรือ นางกล่าวถึงน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน ใช่ โออิดิปัสตอบกลับด้วยดวงตาที่มุ่งมั่น สฟิงซ์หัวเราะเบาๆ <laughs> เช่นนั้นฟังให้ดี นางสูดลมหายใจเข้าและกล่าวด้วยเสียงที่เย็นเยียบราวกับสายลมแห่งหุบเขา สิ่งใดที่เดินด้วยสี่ขาในยามเช้า สองขาในยามกลางวัน และสามขาในยามเย็น ความเงียบปกคลุมทั่วบริเวณ ดวงตาของชาวเมืองเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่มีผู้ใดสามารถไขปริศนานี้ได้เลยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา และพวกเขาไม่อยากจะเห็นชายหนุ่มผู้นี้ต้องจุดจบแบบเดียวกับผู้ที่มาก่อนหน้า แต่โออิดิปัสกลับไม่ได้หวาดระแวงแม้แต่น้อย เขาไตร่ตรองปริศนาอย่างรวดเร็วก่อนจะเผยรอยยิ้มบางๆ ฮะ ข้ารู้คำตอบ เขากล่าวด้วยเสียงอันหนักแน่น สฟิงซ์เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ว่ามา โออิดิปัสจ้องมองนางตรงๆก่อนจะกล่าวว่า มนุษย์ เสียงพึมพำของชาวเมืองดังกระจายไปทั่ว ผู้คนต่างมองหน้ากันด้วยความสงสัย ในวัยทารกมนุษย์คลานด้วยสี่ขา เมื่อนางรุ่งเรืองในวัยผู้ใหญ่ นางเดินด้วยสองขา และแก่เฒ่า นางใช้ไม้เท้าพยุงกายราวกับมีสามขา ความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่ง แม้แต่สายลมยังดูเหมือนจะหยุดพัดไปชั่วขณะ ดวงตาสฟิงซ์เบิกกว้าง นางอ้าปากค้างราวกับไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน นางลุกขึ้น ขนสีทองของนางพลิ้วไหวตามแรงลม ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความตกตะลึง และแล้วเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดก็ดังก้องไปทั่วบริเวณ สฟิงซ์สะบัดปีกและกระโจนขึ้นสู่ท้องฟ้า นางบินสูงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะพุ่งดิ่งลงจากหน้าผาเบื้องล่าง ร่างของนางหายไปในหุบเขา ทิ้งไว้เพียงเสียงก้องสะท้อนของความพ่ายแพ้ เสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะ ดังก้องไปทั่วเมืองทีบส์ ประชาชนวิ่งออกมาจากบ้านเรือน พวกเขาตะโกนชื่อของโออิดิปัส ซาบซึ้งกับการที่เขาปลดปล่อยเมืองให้พ้นจากความหวาดกลัวที่กัดกินหัวใจของพวกเขามาเนิ่นนาน กษัตริย์แห่งทีบส์สิ้นพระชนม์ไปแล้ว และบัดนี้ชาวเมืองต้องการผู้นำคนใหม่ พวกเขายกย่องโออิดิปัสเป็นกษัตริย์ และเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งพันธะระหว่างเขากับเมือง พวกเขามอบพระราชินีโจคาสตาให้เป็นภรรยา โออิดิปัสรับตำแหน่งโดยไม่รู้เลยว่าเขาได้เดินเข้าไปในเงื้อมมือของโชคชะตาอีกครั้งแล้ว เพราะโจคาสตาไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดเขาเอง โออิดิปัสปกครองทีฟส์อย่างชาญฉลาด บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ชาวเมืองต่างรักและเคารพเขา ภายใต้การนำของเขา กฎหมายได้รับการบังคับใช้อย่างเป็นธรรม การค้าขายรุ่งเรือง และพืชผลอุดมสมบูรณ์ ดูเหมือนว่าทีฟส์กำลังเข้าสู่ยุคทองของความสงบ ทว่าเงามืดแห่งโชคชะตายังคงซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง วันหนึ่งโรคร้ายระบาดไปทั่วเมือง เสียงไอของผู้ป่วยดังก้องอยู่ในตรอกซอย เด็กทารกเกิดมาพร้อมความผิดปกติ และสัตว์เลี้ยงล้มตายเป็นจำนวนมาก ทุ่งนาที่เคยเขียวขจีกลับเหี่ยวเฉาอย่างไร้เหตุผล กลิ่นเหม็นเน่าของศพผู้ล้มตายโชยไปทั่ว ชาวเมืองเริ่มกระซิบกระซาบถึงคำสาปที่อาจจะเป็นสาเหตุของหายนะครั้งนี้ วัดและศาลเจ้าของเทพเจ้าถูกคลุมด้วยธูปเทียน ผู้คนพากันสวดอ้อนวอนต่อเหล่าเทพเจ้าเพื่อขอความเมตตา ทว่าไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง ความทุกข์ยากยังคงกัดกินทีฟส์อยู่ทุกวัน โออิดิปัสยืนอยู่บนระเบียงพระราชวัง มองลงไปยังเมืองของเขาด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เสียงคร่ำครวญของประชาชนดังก้องขึ้นมาถึงพระราชวัง เขารู้ดีว่าตนเองต้องหาทางแก้ไข มิฉะนั้นเมืองที่เขาปกป้องไว้จะพังทลายลง โจคาสตาพระราชินีแห่งทีบส์ยืนเคียงข้างเขา นางเองก็รู้สึกทุกข์ใจอย่างถึงที่สุด นางจับแขนของโออิดิปัสเบาๆ เราต้องทำอะไรสักอย่าง มิฉะนั้นเราจะสูญเสียทีบส์ไป เราต้องหาทางช่วยเมืองของเรา โออิดิปัสกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ข้าจะส่งคนไปปรึกษาเทพยากรณ์ที่เดลฟี ไม่นานนัก ทูตของโออิดิปัสเดินทางกลับมาพร้อมกับคำตอบจากเทพยากรแห่งเดลฟี คำตอบนั้นทำให้ทั้งเมืองต้องตกอยู่ในความเงียบงัน ภัยพิบัติจะไม่สิ้นสุดจนกว่าฆาตกรของกษัตริย์ไลอัสจะถูกลงโทษ เทพยากรประกาศ ทันทีที่ได้ยินคำทำนายนี้ ชาวเมืองเริ่มกระซิบกันอย่างตื่นตระหนก กษัตริย์ไลอัสถูกสังหารไปเมื่อหลายปีก่อน และยังไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้กระทำ บัดนี้ทีฟส์ต้องเผชิญกับอดีตที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง โออิดิปัสขมวดคิ้ว เขายืนขึ้นต่อหน้าชาวเมือง ประกาศกร้าวว่า ข้าสาบานต่อเทพเจ้า ข้าจะหาผู้กระทำผิด และนำเขามาลงโทษ เพื่อฟื้นคืนความสงบสุขแก่ทีฟส์ ชาวเมืองต่างโห่ร้องด้วยความหวังว่าโออิดิปัสจะสามารถไขปริศนาแห่งอดีตและปลดปล่อยทีฟส์จากคำสาปนี้ โออิดิปัสเริ่มการสืบสวนโดยเรียกตัวโครน เทพยากรอาวุโสของทีฟส์มาพบกันที่พระราชวัง ดวงตาของโครนเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ราวกับเขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป โครน เจ้าเป็นผู้มองเห็นอดีตและอนาคต จงบอกข้ามา ใครคือผู้ที่สังหารกษัตริย์ไลอัส โออิดิปัสถามด้วยเสียงจริงจัง โครนก้มศีรษะหลบสายตา ข้าไม่อาจกล่าวออกมาได้ ท่านกษัตริย์ เจ้ากลัวอะไร โออิดิปัสเร่งเร้า พูดออกมา ข้าสั่ง โครนถอนหายใจลึก ก่อนเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ข้ารู้ว่าใครเป็นฆาตกร แต่ข้ากลัวว่าหากข้ากล่าวความจริง มันจะนำหายนะมาสู่ทุกคน โออิดิปัสจ้องเขม็ง ข้าสั่งให้เจ้าพูด โครนนิ่งเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ท่านคือฆาตกร คำพูดของโครนทำให้บรรยากาศภายในพระราชวังเงียบงัน ทุกสายตาหันไปมองโออิดิปัส ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ เจ้าหมายความว่าอย่างไร โออิดิปัสเอ่ยถาม เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ท่านสังหารกษัตริย์ไลอัส ผู้เป็นบิดาของท่านเอง โครนกล่าว และโจคาสตา นางก็คือมารดาของท่าน โออิดิปัสรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ พังทลายลงตรงหน้าเขา หัวใจของเขากระหน่ำเต้นราวกับจะระเบิดออกมา ภาพของชายชราที่เขาสังหารไปเมื่อหลายปีก่อน ย้อนกลับมาในความคิด และมันตรงกับคำพยากรณ์ที่เขาได้รับตั้งแต่วัยเยาว์ เขาไม่เพียงแต่ฆ่าพ่อแท้ๆของตนเองเท่านั้น แต่เขายังแต่งงานกับแม่ของเขาโดยไม่รู้ตัว โออิดิปัสทรุดตัวลงกับพื้น ความจริงอันโหดร้ายเปิดเผยออกมา และไม่มีสิ่งใดสามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกต่อไป โออิดิปัสยืนแข็งทื่อ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ภาพอดีตหลั่งไหลเข้ามาในความคิดของเขา ทางแยกที่เขาเคยเดินผ่าน การต่อสู้กับชายชรา ความโกรธที่พลุ่งพล่านในใจของเขา และในที่สุดหอกของเขาที่ปักเข้าที่ร่างของชายคนนั้น ไม่นะ เขากระซิบเบาๆ หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความกลัว มันเป็นไปไม่ได้ แต่ลึกลงไปในจิตใจเขารู้ดีว่ามันเป็นความจริง โออิดิปัสมิได้หนีจากโชคชะตาของเขาเลย เขากลับเดินเข้าไปสู่เส้นทางที่มันกำหนดไว้โดยไม่รู้ตัว เสียงฝีเท้าดังก้องในพระราชวัง พระราชินีโจคาสตารีบเดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกตะลึง นางมองโออิดิปัสและโครน ก่อนที่สายตาของนางจะเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว ไม่ ไม่นะ นางกระซิบ น้ำตาของนางเอ่อล้นออกมา โออิดิปัสหันไปทางโจคาสตา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด มันเป็นความจริงหรือไม่ โจคาสตาก้าวถอยหลัง นางเอามือปิดปากของตนเอง นางส่ายหน้าไปมา แต่นางไม่กล้าปฏิเสธได้ เพราะนางเองก็รู้ความจริงมาโดยตลอด โออิดิปัสทรุดตัวลงกับพื้น หัวใจของเขาแตกสลาย เสียงของชาวเมืองรอบตัวเขาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ บางคนร่ำไห้ บางคนตะโกนสาปแช่งโชคชะตา นี่คือสิ่งที่เขาพยายามหนีมาตลอดชีวิต แต่มันกลับตามเขามาจนถึงปลายทาง และบดขยี้เขาอย่างไร้ความปราณี หลังจากความจริงถูกเปิดเผย โออิดิปัสเดินกลับไปยังพระราชวังด้วยหัวใจที่แตกสลาย ความเงียบที่ปกคลุมเขาราวกับม่านหมอกหนักหน่วง เสียงฝีเท้าเขาก้องกังวานไปทั่วทางเดินอันเงียบงันของพระราชวัง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เมื่อเขาไปถึงห้องบรรทมของโจกัสตา เขาพบว่าประตูห้องปิดแน่น เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมาจากด้านใน ราวกับความเศร้าสลดที่ไร้หนทางระบายออก โจกัสตา ข้าขอโทษ เปิดประตู ข้าไม่รู้เรื่องนี้เลย เขาทุบประตูเสียงดัง หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงสะอื้นที่เงียบลงไปทีละน้อย ราวกับลมหายใจที่กำลังจะดับสูญ ภายในห้องนั้นโจคาสตานั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง นางจ้องมองเงาสะท้อนของตนเองในกระจก ภาพหญิงงามที่เคยมีอำนาจและความสง่างาม บัดนี้กลับเต็มไปด้วยร่องรอยของน้ำตาและความสิ้นหวัง มือของนางสั่นเครือ นางมองไปยังมงกุฎทองคำที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของนาง บัดนี้มันเป็นเพียงเครื่องหมายของโชคชะตาที่โหดร้าย ข้าแต่งงานกับลูกของข้า นางพึมพำเสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน นางเคยเป็นราชินีที่สง่างามเป็นสตรีที่มีอำนาจแต่บัดนี้ความจริงอันน่ากลัวได้พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากนาง นางไม่อาจทนอยู่ได้อีกต่อไป มือของนางเอื้อมไปคว้าสายรัดเอวผืนบางแต่มันกลับให้ความรู้สึกหนักอึ้งราวกับแบกรับบาปของทั้งชีวิตไว้ โจคาสตาลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆห้องที่เคยเป็นสถานที่แห่งความสุข บัดนี้กลับเต็มไปด้วยเงาของโชคชะตาที่เล่นตลกกับนาง ก่อนที่โออิดิปัสจะพังประตูเข้ามา นางก็ใช้สายรัดเอวผูกคอตนเองไว้กับคานไม้ เสียงสุดท้ายที่เล็ดลอดออกมานั้นก็คือเสียงของลมหายใจที่ขาดห้วง ประตูถูกกระแทกเปิดออกโออิดิปัสก้าวเข้ามาแต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาชะงักราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ ร่างของโจกัสตาห้อยอยู่กลางอากาศใบหน้าของนางยังคงมีน้ำตาไหลรินชุดคลุมสีขาวของนางพลิ้วไหวเบาๆตามแรงลมที่พัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่ ไม่นะโออิดิปัสพุ่งเข้าไปหาร่างของนางรีบแกะสายรัดเอวออกแต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้วโจคัสตาได้จากไปแล้วนางทิ้งทุกสิ่งไว้ข้างหลังรวมถึงเขาด้วย โออิดิปัสทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้ออกมาอย่างสิ้นหวังราวกับเด็กน้อยที่เพิ่งสูญเสียแม่ของตนเอง เสียงร่ำไห้ของเขาดังก้องไปทั่วพระราชวังเหมือนเป็นเสียงประกาศถึงจุดจบของชายผู้พยายามต่อสู้กับโชคชะตา แต่ความทุกข์ทรมานของเขายังไม่จบเพียงเท่านี้ดวงตาของเขาจับจ้องไปยังดาบที่วางอยู่ข้างหน้าแท่นบรรทมของโจคาสตามือของเขาสั่นระริกก่อนที่เขาจะเอื้อมไปคว้ามัน ข้าไม่อาจมองโลกนี้ได้อีกต่อไป เขาพึมพำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด โออิดิปัสยกดาบขึ้น และใช้มันควักลูกตาของตนเองออกมาเลือดสีแดงฉานไหลอาบลงมาตามใบหน้าไหลนองบนพื้นหินอ่อนเสียงกรีดร้องของเขาดังก้องไปทั่วพระราชวังราวกับเป็นเสียงของวิญญาณที่ถูกสาปให้ตนต้องทุกข์ทนทรมานไปตลอดกาล ชาวเมืองที่อยู่ภายนอกพระราชวังได้ยินเสียงโหยหวนของกษัตริย์พวกเขาต่างมองหน้ากันด้วยความสับสนและความหวาดกลัว พวกเขาไม่รู้เลยว่าในเวลานี้กษัตริย์ผู้เคยเป็นวีรบุรุษของพวกเขาได้กลายเป็นเพียงชายตาบอดที่ถูกสาปให้ต้องทนทุกข์กับบาปที่ตนเองไม่เคยรู้มาก่อน โออิดิปัสทรุดตัวลงกับพื้นมือของเขาปิดบาดแผลที่เคยเป็นดวงตาเขาไม่ได้เสียเพียงการมองเห็นแต่เขาได้สูญเสียทุกสิ่งไปแล้ว โออิดิปัสนั่งนิ่งอยู่บนพื้นเสียงในพระราชวังเงียบสงัดไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เขาเขาสูญเสียทุกอย่างครอบครัวเมืองของเขาและความหวังที่เคยมีชะตากรรมของเขาถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกและไม่ว่าตัวเขาจะพยายามหลีกหนีมันมากแค่ไหนเขาก็ยังคงเดินไปสู่เส้นทางที่โชคชะตาลิขิตไว้ให้ เขาไม่ได้เป็นเพียงวีรบุรุษของทีฟส์อีกต่อไปแต่เป็นชายผู้ถูกสาปเป็นตัวอย่างของมนุษย์ที่พยายามต่อต้านโชคชะตาแต่สุดท้ายก็ไม่อาจเอาชนะมันได้ โออิดิปัสเดินทางออกจากทีปส์พร้อมกับร่างกายที่อ่อนแอและเต็มไปด้วยบาดแผล ผ้าพันแผลสีขาวที่ปิดดวงตาของเขาถูกซึมซับด้วยเลือดสีแดงเข้ม ทุกย่างก้าวของเขาหนักอึ้งด้วยความทุกข์ทรมานและความอัปยศ ชาวเมืองทีปส์มองดูเขาด้วยความเวทนา และบางคนถึงกับเบือนหน้าหนีด้วยความกลัว เขาคือวีรบุรุษที่เคยช่วยพวกเขาจากสฟิงซ์ แต่บัดนี้เขาเหลือเพียงเงาของชายผู้เคยยิ่งใหญ่ ไม่มีใครกล่าวถ้อยคำอำลา ไม่มีเสียงโห่ร้องแห่งความยินดี มีเพียงความเงียบงันที่โอบล้อมโออิดิปัส ขณะที่เขาเดินออกจากเมืองที่เขาเคยปกครองด้วยชีวิตของตนเอง เขามุ่งหน้าไปยังโคโลนัส ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ที่เขาจะได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน แอนติโกนีบุตรสาวผู้ภักดี เดินเคียงข้างเขา นางเป็นเพียงคนเดียวที่ยังคงอยู่กับเขา นางไม่กลัวชะตากรรมของบิดา ไม่แม้แต่จะหวั่นไหวต่อความจริงอันโหดร้าย พ่อ แอนติโกนีกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ นางจับแขนของโออิดิปัสแน่น ท่านจะไปที่โคโรนัสจริงๆหรือ โออิดิปัสพยักหน้า แม้ดวงตาของเขาจะมืดบอด แต่จิตใจของเขายังคงรับรู้ถึงทิศทางที่โชคชะตานำพาเขาไป ที่นั่นเป็นจุดจบของข้า เขากล่าวเสียงแผ่ว และเป็นที่ที่ข้าจะได้รับการให้อภัย เส้นทางไปยังโคโรนัสเต็มไปด้วยป่ารกทึบ และแม่น้ำที่ไหลเอื่อยกับเวลาที่ทำให้ถูกช้าลง ทุกครั้งที่โออิดิปัสก้าวเดิน เขารู้สึกถึงลมหายใจของโลกที่โอบล้อมเขาไว้ สายลมพัดผ่านกิ่งไม้ทำให้เกิดเสียงกระซิบ คล้ายเสียงของเหล่าเทพที่กำลังตัดสินโทษของเขา เมื่อมาถึงโคโลนัส บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัด อากาศเย็นลงราวกับเป็นสัญญาณของจุดสิ้นสุด แอนติโกนีช่วยพยุงบิดาของนางไปยังลานหินที่ตั้งอยู่ใจกลางป่าศักดิ์สิทธิ์ ที่แห่งนี้เป็นที่ที่เขาจะพบกับชะตากรรมสุดท้ายของเขา พ่อ เราจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน แอนติโกนีถาม โออิดิปัสทรุดตัวลงกับพื้น ร่างของเขาสั่นเทาด้วยความเหนื่อยล้า ไม่นานนัก เขากล่าว ข้ารู้ว่าเวลาของข้าใกล้จะหมดลงแล้ว เสียงของสายลมพัดผ่าน และเสียงกระซิบจากโลกเบื้องบน ดังก้องอยู่ในหัวของเขา เสียงที่เขาได้ยินตั้งแต่วัยเยาว์ เสียงของโชคชะตาที่พยายามจะหลีกหนีมาตลอดชีวิต บัดนี้มันกลับมาหาเขาอีกครั้ง โออิดิปัส เจ้าผู้พยายามหนีจากโชคชะตา เสียงกระซิบ โออิดิปัสเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่ว่างเปล่าของเขาหันไปตามเสียงที่ไม่มีตัวตน ข้าทำทุกอย่างเพื่อหนีจากมัน แต่ข้ากลับวิ่งเข้ามาหามันเอง เขาบ่นพึมพำ แอนติโกนีมองบิดาของเขาด้วยน้ำตาคลอเบ้า นางรู้ดีว่าเวลาของโออิดิปัสใกล้จะหมดลงแล้ว นางคุกเข่าลงข้างๆ และจับมือของเขาไว้ ข้าอยู่ตรงนี้พ่อ นางกระซิบ ข้าจะไม่ทิ้งท่าน โออิดิปัสยิ้มออกมาเป็นครั้งสุดท้าย ราวกับว่าในที่สุดเขาก็ได้พบกับความสงบ ร่างของโออิดิปัสเริ่มสั่นไหว แสงสลัวจากดวงอาทิตย์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ ดูเหมือนจะส่องมาที่เขาโดยตรง ลมหายใจของเขาช้าลงเรื่อยๆ และในที่สุดเขาก็สิ้นใจไปอย่างเงียบงัน แอนติโกนีกรีดร้องออกมา นางกอดร่างของบิดาไว้แน่น แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว โออิดิปัสได้จากไปแล้ว ร่างของเขาไม่ได้ก้มลงกับพื้น แต่กลับค่อยๆหายไปราวกับถูกกลืน เข้าไปในป่าศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทพ ไม่มีหลุมฝังศพ ไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีแม้แต่เถ้าธุลี สิ่งเดียวที่เหลือไว้คือ เรื่องราวของชายผู้พยายามต่อสู้กับโชคชะตา แต่สุดท้ายก็ไม่อาจหนีพ้นเงื้อมมือของมันได้ และนี่คือตำนานของโออิดิปัส ชายผู้เคยเป็นวีรบุรุษ ชายผู้พยายามหนีจากโชคชะตา แต่สุดท้ายก็ถูกมันกลืนกินไปจนหมดสิ้น